พี่น้องเอ้ย อรุณเบยเบิกฟ้าเป็นสัญญามื้อใหม่แล้วเด้อ ให้พี่น้องคนไทยสุขสดใสถ้วนหน้า ลุงป้าผู้สุคน ให้เจ้าสุขล้นล้นเกินคนเด้อละท่าน ให้เงินแสนให้เงินล้านไหลเข้าอั่งถงพุ้นเด้อ สำบายดี ดีมีแฮงพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 6 กรกฎาคมครับผม วันที่ 6 เช้านี้ครับที่โดมครับ บรรยากาศบ่มีทันมีไผลุกไผตื่นบ่ คือจั่ง 6 โมงแล้ว ผู้ข้าลุกมาสองเทื่อแล้ว มาปิดไฟให้เขาเจ้า ลุกมาปิดไฟแล้วก็ บรรยากาศที่หลายคนกลับบ้าน หลายคนยังบ่ตื่น ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เมื่อวานทีมงานเฮา ทีมงานคอนวอยเฉพาะกิจเฮา รื้อเวทีมาแล้วก็มาตั้งอยู่นี่ครับ เพื่อการไว้สำหรับทีมแดนเซอร์ซ้อมครับ ทั้งสองวง ตั้งไว้นี่แหละครับ แล้วก็แยกย้าย มื้อนี้ก็สิได้ยินข่าวว่าก็สิกลับหลายคนอยู่ครับ ผู้ข้าก็ว่าสิไปมื้อนี้แหละครับ ก็เสียอาศัยรถไอ้บักยาว ศิษย์ยาวไปลง บขส. สารคามครับ ว่าได้ยินแต่แกว่า ซุมทางบ้านสิมาฮับแกมื้อนี้ว่าซั่นว่า ที่แรกก็ว่าสิไปช่วงเช้า บ่ทันได้เก็บของหน้ารถ บ่ทันได้เคลียร์พื้นที่หน้ารถให้เพิ่น ก็เลยสิ พอดีกับศิษย์ยาวว่าสิไป อาศัยรถบักยาวไปลง บขส. ครับ สิไปสารคาม แล้วก็สิต่อไปบุรีรัมย์ครับ ไปฮอดบุรีรัมย์สิมีรถซะบ่บุ ช่วงบ่ายก็ได้ บ่มีก็บ่ยากดอกครับ คันฮอดทางพุ้นแล้ว วันที่ 10 ครับพี่น้อง เอฟซีท่านใดมีลูกมีเต้า มีลูกมีหลาน มักในศิลปะการแสดง ศิลปะการร้องการรำ หมอลำครับ อยากเป็นหมอลำก็มั่นใจในบุคลิกภาพเจ้าของ มั่นใจในเสียงเจ้าของก็มาออดิชั่นกันได้ครับ วันที่ 10 ซึ่งทางผู้บริหารเพิ่นก็ได้โพสต์ไปแล้วล่ะ สมัครได้เลย ถ้ามื้อออดิชั่นคือวันที่ 10 ครับ อยู่เวทีนี่ครับ เวทีลำเพลินโชว์นี่ครับ มาออดิชั่นที่นี่ครับ ช่วงบ่ายว่าซั่นว่า ได้ยินเขาเจ้าว่า นี่ครับ เวทีนี้ก็ตั้งอยู่นี่แหละครับ มันมีไผลุกไผตื่นปานใดดอกพี่น้อง ช่วงตี 4 ได้ยินฟ้าฮ้องตึมตำตึมตำว่ามันฝนสิแฮงบ่แฮงมาทางนี้ ฝนตกอยู่ทางไปทางโกสุมสารคามพุ้นครับ มืดอยู่ทางพุ้น ทีแรกว่าสิอาศัยรถแม่นุ้ยพ่อแหลมเพิ่นสิไปสระแก้วอยู่ แต่ว่าอีกหลายมื้อโพดแหม วันที่ 10 พุ้นแหม แต่มื้อนี้ก็ฮอดแต่วันที่ 6 ขี้คร้านถ่าแหม หลายมื้อครับ หลายมื้อโพด คันมีแนวเฮ็ดถ่ามันก็อยู่ได้อยู่ล่ะครับ นี่เพิ่นสิมานอนอยู่ซื่อ 4 มื้อ 5 มื้ออยู่บ่เป็นแล้ว ห้องซ้อมดนตรี ครับ บรรยากาศยามเช้าบ่มีอันใดให้ท้วงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มีแต่ย่างพาพี่น้องเบิ่งอันเก่านี่แหละครับ ย่างเบิ่งบ้านเบิ่งรถ เบิ่งโดมนี่นะครับ อยู่โดมก็บ่มีคน ห้องซ้อมดนตรีครับ ไปไสเบิดคนก็ได้ ไม่มีอะไรให้เบิ่งเลยพี่น้อง เหย้าก็บ่ทันได้ตื่นดอกเหย้า เมื่อคืนเห็นแต่ย่างไวๆ มานี่ สิไปไสบุ เห็นมันพอดี มันก็เลยถามมันว่า มันสิกลับมื้อนี้ว่าซั่น กลับมื้อนี้สิอาศัยรถไปลง บขส. สารคามนำ เพราะมันต้องไปสารคามร้อยเอ็ดเนาะ บ้านมันอยู่ยโส ผู้ข้าก็ไปขึ้นต่อจากสารคามไปบุรีรัมย์พุ้นล่ะครับ แต่ว่าบ่มั่นใจว่าสิมีรถบ่บุล่ะช่วงบ่าย ต้องมีแม่นเนาะ คันบ่มีรถส่วนตัว บ่มีอันนี้ก็ลำบากอยู่ดอกพี่น้อง เวลาการเดินทาง ไปไสมาไสก็ได้ สมัยซุมื้อนี้ก็ธรรมดาล่ะ ผู้เขามีมันก็ง่ายอยู่แหล้ว ผู้เจ้าของบ่มีก็อดสมอดสาเอาซั่นล่ะ ให้รถโดยสารประจำทางเอา รถไปจอดเรียงแถวสไลด์อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งของวงสองวงหนึ่ง พื้นที่จอดมันก็มีประมาณนี้ครับ สิมีคันหนึ่งของวงสองคือสิมันจอดอยู่พุ้นครับ ที่มาพร้อมกันกับคันที่ผมขับนี่มันบ่ทันได้ป้ายทะเบียนครับ มีคันหนึ่ง มาเซตนี่แหละครับ มาเซตหลังๆ นี่แหละ เอารถก็บ่แล่นฮะนี่ มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์ <coughs> สะเพาะว่ารถคือบ่ค่อยเป็นฮูปเที่ยวทางปานใด วันอาทิตย์วันหยุด อากาศดีเพิ่นก็นอนยาวซั่นล่ะ ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงาน ผู้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้ ซุมื้อนี้ส่ำนี้จนว่าอยากไล่แล้วพี่น้อง รถเที่ยวเส้นนี้ แล่นวุ่นวันวุ่นวันยามมื้อเช้า แต่ตอนนี้เงียบแล้วครับ เงียบดีครับ <laughs> บ่มีฮอดรถแล่นนำทาง นี่แหละเนาะ บุญแล้วเพิ่นว่า บุญแล้วมิดซีรี มื้อบุญว่าซั่น จะว่าหยังเป็นหยังสวนกันอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ ยามมื้อเช้าอยู่โดมสาวน้อยเฮา ในวันที่ปิดฤดูกาลเรียบร้อย ทางผู้บริหารท่านเพิ่นก็ไปโปรโมทหนังครับ ส่วนลูกทีมบางส่วนก็กลับบ้านกันแล้ว แซวซะ ส่วนหนึ่งก็พักอาศัยอยู่นี่ก็เป็นแดนเซอร์นะครับ ส่วนมากก็บ่ได้หลาย กลับบ้านก็บ่น้อยคือกันครับแดนเซอร์ พุ้นละ ประมาณวันที่ 14 15 ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นสิเข้ามาซ้อม เริ่มต้นซ้อม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ